กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักพบว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ ปริมาณน้ำหลากจากตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม หกสี่ ปริมาณน้ำหลากสูงสุดจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ไหลผ่านเขื่อนพระรามหกสูงสุดในอัตรา เจ็ดร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที คาดว่าในวันที่ ห้า ตุลาคม หกสี่ ปริมาณน้ำจะไหลหลากรวมกันผ่านอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเกณฑ์สูงสุด สามพันห้าสิบ ถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยจะไหลออกสู่อ่าวไทยในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม หกสี่ ประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดสภาวะน้ำทะเลหนุนสูงคาดว่าจะส่งผลให้ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร โดยพื้นที่ที่ควรเฝ้าระวังประกอบด้วย หนึ่ง จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดนนทบุรี บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สอง กรุงเทพมหานคร บริเวณพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นจะไม่ส่งผลกระทบให้ระดับน้ำล้นคันป้องกันน้ำริมแม่น้ำของกรุงเทพมหานคร ยกเว้นบริเวณที่ไม่มีระบบคันป้องกันริมแม่น้ำ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด